โอ้โหด้านหน้าหรอก ทำตัวให้เป็นอย่างอย่างอย่าบาน
ยังมีอีกลูก
คนไหนกันนี่
อันนี้ตายไปเลยตรงนี้แต่กี่ตายเลย
พูดที่ว่าผมได้ดื่มสุรามา ฮะ
ผมได้ดื่มเบียร์มาจริง
แล้วเมาไหม
ไม่เมาแต่ยอมรับความจริง
ซื้อมาจากไหนครับ
ไม่เพื่อนซื้อให้
เพื่อนซื้อให้ โอเค
คนที่ไหน
น้องบัวลำพู
หนองบัวลำพูนั่น
เห็นไหมผมยอมรับว่าผมกินจริงแต่ผมไม่ได้ซื้อมานะเพื่อนซื้อให้จุดนั้นเนี่ย ยอมรับ
โอ้โหโอเคเพื่อนซื้อให้
เห็นไหม
แล้วทำไมเราไม่สึกกันล่ะ
ไม่ ในสึกแบบนี้แต่จริง
ทำไมเราไม่สึกเราอยากเป็นพระเลยถ้าเรา
ๆโยมจะมีไฟมา
เรา
นี่บอกได้ไหมว่าอยู่กันทั้งหมดกี่องค์
สี่
แล้วดื่มกันกี่องค์
เรา อดเหล้า
ดื่มกันกี่องค์
แล้วลงขึ้นร่วมด้วยไหม
เห็นหลวงพ่อเอื้องว่าดื่มอ่ะ
ก็ดื่มกันเอาเลย
ถ้าดื่มก็มาพูดถึงที่ว่านั่งด้วย อยู่ไม่ได้
หลวงพ่อเอื้องดีแล้วหลวงพ่อเอื้องดีแล้ว หลวงพ่อเอื้องดีแล้ว
นี่